ความรักถึงทางตันสะดุดไปต่อไม่ไหว เปิดบ้านแมทภีรนีย์ อดเป็นสะใภ้โบนัสซ่า โพสต์ข้อความเศร้าตัดพ้อถึงสงกรานต์หรือว่าความรักจะสะดุดซะแล้วสำหรับคู่รักนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยกับหวานใจทายาทโบนัสซ่าอย่างหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ตอนนี้เปิดตัวใช้สถานะแฟนมาหลายปีมีโมเมนต์ออกสื่อไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่ล่าสุดคู่รักแมทสงกรานต์ก็ถูกโซเชียลจับตาความสัมพันธ์อีกครั้งหลังจากพบว่าฝ่ายหญิงมักจะโพสต์ข้อความตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆอาทิคนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียวคนไม่สวยก็ต้องคุมงานเองเหนื่อยหน่อยนะและภาพข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนถึงสัญญาณแห่งการจากลาอืมแล้วแต่เลยคือคำที่น่ากลัวที่สุดเป็นคำที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลงเพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้วและเธอได้มาเปิดใจถึงความรู้สึกในทุกเรื่องที่ผ่านมากลางรายการ Today Show โดยเธอเปิดใจมาว่าตอนนี้ตนเหนื่อยกายกับการทำงานไม่ได้เหนื่อยเรื่องหัวใจด้วยแต่อย่างใดสบายค่ะก่อนหน้านี้ตอนที่มีความเราก็ทำใจอย่างเดียวเลยค่ะมันไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นเราจะเป็นคนที่รู้เรื่องและรู้ใจตัวเองดีที่สุดยอมรับว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์มีผลทำให้เราห่อเหี่ยวสักระยะหนึ่งจะพูดว่าแฮปปี้ตลอดคงโกหกพยายามทำใจและรับมันให้ได้เพราะว่าคือชีวิตของเรามันจะไปในทิศทางไหนจะมีความสุขหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ใช่จากกระแสวิจารณ์เหล่านั้นมาถูกถามว่าเป็นคนนิสัยมั่นคงหรือไม่แมทขอตอบทันทีว่าเป็นคนมั่นคงค่ะมีอะไรเกิดขึ้นก็ดูที่ปัจจุบันเป็นหลักพูดตรงๆว่ายังไม่ได้คิดถึงเรื่องอนาคตเป็นคนที่คิดแล้วมั่นคงกับปัจจุบันอะไรที่ผ่านไปก็รู้ตัวทุกขณะอยู่เสมอว่าได้ทำไปได้ดีที่สุดแล้วไม่เคยเสียดายกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วส่วนอนาคตข้างหน้าก็ปล่อยไปตามวาระของมันคือมันจะเกิดขึ้นกับเราก็ต้องรับผิดชอบมันให้ได้เพราะฉะนั้นแมทจะรับผิดชอบตัวเองให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม